ย
โรยโล
ของจริงอะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยพี่ เดี๋ยวดูวิวตรงนู้นดิ
นี่
สวยสวย
ชี้นะชี้
ดูวิวตรงนู้นดิสวยสวยอะ
ต้องลองงี้
เราก็มาดูครับข้าวเช้ากันครับ น่ากินอยู่ตรงนี้ข้าวราด
นี่เวฟเลยครับผม นี่ไม่ต้อง
นี่ไปไหนครับนี่ ไปช้อปปิ้งหรือว่า
ฮะ ซื้อไปงั้นแหละ วิ่งตรงเลยอะ
ออกทางหลังไผ่ครับ
เอาหลังไผ่อะ
สมาชิกครับวันนี้
กูเราไม่มี
วันนี้เราอยู่กับไต่ดังครับ
ไม่ลงอุ้ยพี่ชื่อดังคนเนี้ยกว่าจะจองได้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บอสครับ
โอ้โห
กว่าจะจองได้
คนนี้ครับเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง ครับวันนี้เรามาอยู่ที่กลางอ่าวนะครับผมโอ้ วิวดีครับผมนี่ครับ
อุ้ยมีเชื้อ
สุดยอดครับผม โอ้ my boss นะครับมาดูกันนะครับ ลมดีครับอากาศดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูครับว่าผลงานเป็นไงครับ
นี่กว่าเราจะได้มาลงเราจองเรือครึ่งปี
โอ้คนนี้ไต่ดังครับ คิวทองเลยครับนี่
รับงานบางขวางบ้าง
<laughs> โอ้ย
ไม่โลหรอก
ของจริงอ่ะ โหนี่ครับหมึกไซส์ใหญ่ครับ
ทริปรันมะเนี่ย
มาได้ไงครับนี่
มาตกอีซี
เหลือเชื่อ มาแล้ว อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยพี่ เดี๋ยว
หมดกันต่ำๆบอส
เอ้ยพี่บอสพี่มาลองครับ
เฮ้ยใหญ่กว่านะบอส สบาวะเนี่ย
อาบะเฮีย
โอ้โห ธรรมดาครับอุ้ยเราได้สองคนเลยเหรอพี่
ผมกันเลยอ่ะ
เอ้ย
กูเพิ่งวางคัน กูเพิ่งวางคัน กูเพิ่งวางคัน
โอ้มาอีกแล้วครับนี่ครับอินทรีครับ สวยสวยครับอุ้ย นี่ครับ มาไต่ไม่ผิดหวัง
สุดยอดเลยอ่ะพี่บอส
ครับผม
ผมลูกป่าพี่บอส เฮียบอสผมสุดยอดเลยครับ สวยๆครับเฮีย
ไม่ใช่ครับ โอ้สวัสดีครับ
วันนั้นไปได้ปลาไหนมา
เฮ้ยเป็นไงวะเสียงรอบทวินเป็นไงวะ
พี่ ถามเพื่อนอ่ะแต่เพื่อนไม่ตอบ
เป็นยังไงวะเสียงรอบทวิน
นี่ไงไม่เห็นเหรอเสียงนักแควแควแควอ๋อเสียงนักแควแควแควอ๋อเสียงนักแควแควแคว
โอ้ยทวินร้องแล้วอ่ะ
เฮ้ย ครับผม
เดี๋ยวบอสปล่อยขึ้นหน่อย
เอ้ย ไซส์ใหญ่เหมือนกันนี่นา
เดี๋ยวบอสปล่อยขึ้นหน่อย
รอดปะเนี่ยบอสไม่รอดนะเนี่ยตัวเล็กกว่านั้นน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใหญ่นะถ้าเป็นเล่นนะ ดี
เนี่ยไม่ทันดูดิ
เฮ้ยดูก่อนดูก่อน
ใหญ่อยู่เว้ย
ดูด้วย
เอ้ย
เฮ้ย เอาถือว่ากองนี้ไม่นับกันแล้วกันกองนี้มันหาง่ายนี่ โอ้มาตั้งแต่แรกก็จบไปแล้ว
อ้าวไอสัตว์ได้เล็กสุดอีกกู
ของใครอะพี่ของใครอะ
ของกูแหละของกูแหละของกูแหละ
อ๋อใช่ไหมเฮ้ยวิว
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวนะ
ดูวิวตรงนู้นดิ
นี่
สวยสวย
แล้วชี้
ดูวิวตรงนู้นดิสวยสวยอะ
กล้องอยู่เลย
กูกำลังจะออกเลยมึงช่วยถ่ายเดี๋ยวพี่ ช่วยถ่ายเดี๋ยวพี่ ช่วยถ่ายเดี๋ยวพี่
เอาสายเบาไปแล้ว เอาไปแล้ว
หอยชอบเหรอ
สายเบาเลยเออขาดไปแล้ว มาพี่ผมทำให้
เฮียตกแล้วครับ
อุ้ย อะไรเนี่ยเลอะเลย
ผมเหยื่อไปเลย
สวยครับอุ้ยใช้สวย
ไอ้เหี้ยมาถูกเวลาจัดอะ
ได้
ปวดแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยลงไปถึงหน้าดินแล้วเมื่อกี้มันอุ้มไปแล้วอ่ะ
โอ้ยอย่างนี้น่าจะหนาตัว มาแล้วครับปลายามเย็น โหตัวนิดเดียวเองเฮ้ย
โอ้ยปลาดีดเอายกเลยครับ
มันติดเยอะติดเยอะติดเยอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยพอดีเลย3 คน 4 คนเนี่ย
อาจารย์เลยครับ
ตัดคอ
เอ้าโชคดีพี่โชคดีพี่โชคดีพี่ ทำอะไรครับไม่ทราบว่าลงมาทำอะไรครับ
ทำอะไรครับพี่ พี่เบียร์ถามพี่เบียร์ถาม
ทำอะไรครับ
อ๋อพอดีร้อนครับผมอ๋อพอดีร้อนครับผมอ๋อพอดีร้อนครับผม อากาศมันร้อนครับ
ขอบคุณนะครับ
ตรงนี้
โดดเลยพี่โดดถอยหลังอะ
ไม่ จะลังกาหลังโชว์หน่อย
เอาเลยระวังหัวด้วย
ลงอะไรแบบเมื่อกี้ธรรมดา easy อะ ต้องลองงี้
ไงเฮีย สุดอันนี้ต้องยอมรับนะคือแพ้คือแพ้
เจมมันก็ต้องเป็นเจม
ผู้ชนะอยู่นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ผู้ชนะ
แพ้ก็ต้องโดดน้ำ
ไปละวายเขาฝั่งแล้ว
ช่วย
ฝากช่วยกันกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ